สวัสดีครับผมนายแพทย์ชัยวุฒินะครับสำหรับตอนนี้ก็จะพูดกันถึงเรื่อง การเกิดสิวนะครับ การเกิดสิวการเจริญเติบโตของสิว ร่วมกับเสริมเรื่องการใช้ยา บ้างเล็กน้อยนะครับในตอนนี้ เอาเริ่มต้นกำเนิดสิวนะครับ ในร่างกายของเรามีต่อม ไขมันนะครับอยู่ตามผิว ในต่อมพวกนี้จะมีท่อ เพื่อที่จะปลดปล่อยไขมันออกมาที่พื้นผิวด้านนอก เพื่อหล่อเลี้ยงผิวหนังของเรานะครับให้มีความมันชุ่มชื้นอยู่ไม่แห้ง ไม่ลอกเป็นขุยไม่สากเกินไปนะครับ แต่ปัญหามันเกิดตรงที่ว่ามีการอุดตันนะในบริเวณที่ต่อมไขมันจะออกไปได้ บริเวณปากท่อนะครับ การอุดตันจะเกิดขึ้นเนี่ยมันก็มีสาเหตุจากการระคายเคือง การระคายเคือง ทำให้เกิดการปิดตัว ของ ท่อต่อมไขมันขึ้น สาเหตุอาจจะเกิดจากการติดเชื้อบริเวณนั้นก็ได้เกิดจากสารเคมี ก็ได้ นะครับ เมื่อมีการอุดตันเกิดขึ้น ร่างกายเราผลิตไขมันอยู่โดยเฉพาะในช่วง วัยรุ่นนะ เรามีอัตราการผลิตไขมันค่อนข้างมาก เพราะฉะนั้นก็จะเกิดเป็นตุ่ม ขึ้นมานะฮะ ตุ่มขึ้นมาที่ผิวของเรา ก็เป็นตุ่มนูนๆเล็กๆขาวๆขึ้นมา ถ้าเป็นระยะนานๆก็จะเป็นตุ่มใหญ่เห็นชัดเจน ลึกบ้างตื้นบ้าง นะใหญ่บ้างเล็กบ้าง ทีนี้ การเกิด ก็จะมีชนิดที่ว่าหัวมันปิด ก็คือข้างบนปิดสนิทนะ ก็จะเห็นแค่ตุ่มขาวๆแค่นั้น แต่บางอัน ก็เป็นชนิดเปิด ก็คือว่ามีก้อนไขมันจุกอยู่ข้างบนนะครับ แล้วก็โดนอากาศเข้าไปก็จะเป็นสีดำๆก็เป็น ก็เป็นสิวชนิดเปิดนะสิวตันชนิดเปิด โดยส่วนใหญ่เวลาจะเกิดการอักเสบจะเกิดกับ สิวตันชนิดปิดนะครับอันนั้นจะเกิดการอักเสบขึ้นมา ทีนี้เมื่อมีการอุดตัน อย่างที่ว่าแล้วมีตุ่มขึ้นมาแล้วเนี่ยก็จะมีเชื้อนะครับก็จะมีเชื้อโรค เข้าไป กัดกินไขมันที่เรา ที่บริเวณการอุดตันตรงนั้น เมื่อ เพิ่มจำนวนเชื้อขึ้นเรื่อยๆร่างกายเรามีปฏิกิริยาตอบสนองต่อเชื้อเกิดการอักเสบบวมแดงขึ้นมานะ เมื่อการอักเสบบวมแดง ขึ้นมา สิวมันก็จะโตเพิ่มขนาดขึ้นเรื่อยๆนะฮะ อาจจะเป็นขนาดใหญ่มากๆเป็นสิวหัวช้าง นะครับหรือเป็นสิว ที่ขนาดย่อมๆเล็กลดหลั่นกันตามลงมานะฮะ ถ้าสิวเกิดบริเวณใกล้เคียงกันแล้ว ติดต่อกันหลายๆเม็ด มีหนอง แล้วก็มีการทำลายเนื้อเยื่อด้านล่าง เมื่อทำลายมากๆเข้าสามารถเนื้อเยื่อด้านล่างสามารถต่อกันเป็นโพรงหรือเป็นถุงได้ เป็นลักษณะของถุงเรียกว่าซีสนะฮะ หรือต่อกันเป็นท่อ เหมือนท่อน้ำท่อประปาอย่างนั้นนะครับ ที่เชื่อมต่อกันได้อย่างนั้นก็เรียกว่าเป็นแทร็กอันนั้นเป็นระยะท้ายๆของสิว ที่ ไม่ได้การไม่ได้ดูแลให้ดีนะฮะแล้วก็เกิดปัญหานั้น สิวรักษาได้ง่าย เมื่อเริ่มเป็นใหม่ๆและจะรักษายากขึ้นเรื่อยๆ ในระยะท้ายๆ ที่รุนแรงมีภาวะแทรกซ้อนนะครับ รักษาระยะเริ่มต้นใหม่ๆอาจจะใช้วิธีน้อยๆในการรักษาเช่น เป็นสิวอุดตัน เล็กๆน้อยๆจำนวนไม่มากใช้ยาทาเพียงอย่างเดียวเพียงพอแล้วนะครับเพียงพอแล้ว ถ้าเป็นมากขึ้นอีก อุดตันเยอะกระจายทั่วหน้าอัตราการเกิดสิวอุดตันอย่างรวดเร็วอย่างนั้นอาจจะร่วมกับยากินนะ ยากินที่ถึงใช้ในตอนนี้ก็จะเป็นกลุ่ม วิตามิน เอ นะ เข้ามาช่วยนะครับเพื่อลดการสร้างของไขมันลดแหล่ง อาหารของเชื้อนะครับ คือในกรณีที่เป็นสิวอุดตัน กระจัดกระจายเต็มพื้นที่แล้วก็เป็นเยอะนะครับ ถ้าเราใช้การรักษาโดยวิธีอื่นทายาอะไรต่างๆอย่างเดียวนะครับไม่เพียงพอส่วนใหญ่แล้วไม่ค่อยได้ผล นะครับอัตราการเกิดจะมากกว่าอัตราที่หายนะครับดังนั้นจำเป็นที่ต้องใช้ยากินในตอนในขั้นตอนนี้ ยากินก็ไม่ใช่กลุ่มยาฆ่าเชื้อซะด้วยนะครับแต่เป็นกลุ่ม วิตามิน เอ ที่ออกฤทธิ์โดยตรงต่อต่อมไขมัน และเพิ่มการ ผลัดเซลล์นะ ก็ลดการอุดตัน ไปด้วยนะครับ ถัดมาถ้าเป็นสิวอักเสบ ยังไม่มากนะ ก็ใช้กลุ่มยาฆ่าเชื้อเพียงอย่างเดียวก็เพียงพอ เพราะว่ายาฆ่าเชื้อเมื่อเราทานเข้าไปก็ไปตามกระแสเลือด ไปกำจัดเชื้อที่มันเล็ดลอดเข้าไป สู่ผิวหนังด้านล่าง นะฮะได้แต่ตัวยากินไม่สามารถที่จะผ่านผิวหนังขึ้นมาฆ่าเชื้อที่อยู่ด้านบนที่เกาะบนพื้นผิวด้านบนได้ เพราะฉะนั้นก็ต้องร่วมกับยาทานะฮะ ถ้าอาการอักเสบมากขึ้นมีเนื้อมีสิวที่มันบวมๆเม็ดโตๆร่วมอาจจะต้องให้ยากิน แก้อักเสบลดบวม ของเนื้อเยื่อนะครับซึ่งให้กินระยะสั้นๆห้าวันเจ็ดวันนะครับแล้วหยุด นะฮะ ถัดมา ถ้า การอักเสบนั้นเป็นถุงซีสหรือต่อกันเป็นท่อ ในลักษณะนี้อาจจะต้องมีการเจาะเพื่อระบายหนองที่อยู่ในซีสในท่อนั้นออก อาจจะต้องมีการฉีดยาเข้าไปในท่อในถุงซีสเพื่อลดการอักเสบ นะครับ และ อาจ จะต้องใช้ การทำเลเซอร์เข้ามาเสริมเพื่อเร่งในการฆ่าเชื้อนะฮะฆ่าเชื้อ ส่วนยากินยาทา ต้องใช้แน่นอนครับเต็มอัตรา ยิ่งสิวรุนแรงยิ่งต้อง สยบสิวให้เร็วที่สุดเพื่อไม่ให้เกิดรอยแผลเป็น แผลเป็นที่เป็นหลุมหรือแผลเป็นนูนนะครับซึ่งเป็นปัญหาที่